เตรียมเปิดตัว iQOO Z1X พร้อมชิป Snapdragon 765G ภายในเดือนนี้ในราคาไม่ถึงหมื่น เตรียมเปิดตัว iQOO Z1X พร้อมชิป Snapdragon 765G ภายในเดือนนี้ในราคาไม่ถึงหมื่น เมื่อเดือนที่แล้วครับทาง iQOO ที่เป็นแบรนด์ลูกของทาง Vivo ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO Z1 ที่เป็น gaming phone ที่ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 1000 Plus รุ่นใหม่ พร้อมมีหน้าจอ refresh rate ระดับ 144 Hz และเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 44 วัตต์ Vivo Super Fast Charge ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีการเผยข้อมูลว่าทาง Vivo เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นรอง อย่าง iQOO Z1x ออกมาเพิ่มเติมอีกรุ่นในเดือนมิถุนายนนี้ครับ โดยจะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 765G ในราคาที่ถูกกว่ารุ่น Z1 ซึ่งคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นไม่เกิน 10,000 บาทครับ ส่วนสเปคอื่นๆของสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO Z1x ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ